ไหน
เอาแข็งออก
เอ้โด เอ้ยเอาไว้ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวิดีโอนี้ผมมาทำตามสัญญานะครับผมก็คือการเอาโล่เงินไปชุบช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับขึ้นเตือนใหญ่ๆไว้ที่หน้าจอของท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีของรักของห่วงอะไรที่แบบสำคัญต่อท่านผู้ชมนะครับแนะนำว่าอย่าเอามาทำตามนะครับผมอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมแค่ดูให้เข้าใจก็พอนะครับซึ่งก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องMeeSUWATกันหน่อยนะครับผมและก็ฝากกดแชร์กับเพื่อนที่ชอบอะไรบ้าๆแบบนี้ด้วยนะครับผมไปดูโล่เงินชุบช็อกโกแลตกันเลย และตอนนี้เราก็ทำการเคลือบโล่จากสิ่งชั่วร้ายพวกสิ่งปฏิกูลที่เป็นช็อกโกแลตสีน้ำตาลอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะกลายเป็นโล่ที่ดูไม่น่ากินเลยนะ แล้วก็ไม่น่าเอามาโชว์ด้วยเราเลยต้องทำการเคลือบอย่างนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มี และผมจะเอาเนี่ยช็อกโกแลตบวกกับโล่และเราก็จะเอา ไปทำการ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงในนี้ในโฟมนี้แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปให้กลายเป็นน้ำเย็นนะและดูว่ามันจะแข็งไหมนะคือเรายังไม่ได้ทดลองอะไรนะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้ก็ ก็ อดแดกเลยแปะมือลุยเออและตอนนี้เราก็จะไปล้างนะครับผมซึ่งสถานที่ที่เราจะล้างกล่องโฟมนี้คือ โถขี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะล้างตรงที่ล้างไม้ถูซึ่ง
Don't, don't do it to me.
อย่าว่ากันเลยนะมันมีอยู่ที่เดียวจริงๆนะคือมันอาจจะตกมกจกกระเปดนั่นแหละไปล้างกันเลย และตอนนี้เราได้ทำการเติมน้ำเต็มแล้วนะซึ่งไอหมาน้อยปลาทองก็มองเราอยู่นะเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยน้ำใช่ไหมซึ่งมันเปื้อนใช่ไหมถ้าเกิดเราไปกินเนี่ยมันก็จะ ซกมกหน่อยนะแบบอาจจะเป็นแบบขยะในท้องเราก็ได้นะสารพิษก็ได้นะซึ่งเราต้องหาขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือเดินมาหลังบ้านนี่นะ มีฟองน้ำอยู่นี่ฟองน้ำนี้มานะนี่แล้วก็ซันไรนี่ ซันไรเลมอนโทโบแต่เขาไม่ได้จานะเราจะเอาไปใช้ทำความสะอาดกันนะผมดูหมาน้อยสินี่ ไป ลุยกันเลย
A few moments later.
นี่แล้วเราก็มาดูผลงานนะครับ ดูดิใกล้ๆมา นี่มันก็จะเป็นเอ่อฟองมหาศาลแล้วก็สงสัยใส่เยอะไปแล้วน้ำมันเยอะไงเวลาเราถูเนี่ย น้ำมันก็จะกระเด็นขึ้นมานะเนี่ยดูว่าเล่นน้ำอยู่นะเป็นสมัยเด็กเลยกู ก็คือ ถามว่ามันเปื้อนไหมเหรอเนี่ย เนี่ยมันก็ออกเทาๆนะไม่แน่ใจว่าเปื้อนมากไหมนะ ก็ก็ดีกว่าไม่ล้างอ่ะเพราะว่ากล่องโฟมที่ใช้มานานแล้วทุกคน อืม เพื่อนให้กำลังใจ
Two thousand years later.
นี่ดูจากสีน้ำนะคือ คือไม่น่าเด็กอ่ะ เนี่ยมันจะกลายเป็นชาโคอยู่แล้วทุกคนเนี่ยเราลองเทน้ำในนี้ดูนะเอ้ยในนี้ดีกว่าวะเนี่ยเราจะดูนะน้ำที่เทนะท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราเทน้ำนั้นทิ้งนะ อันเนี้ยคือคือมันเทาๆอ่ะ แล้วเราก็ทำการเปิดน้ำล้างนะทุกคน อันนี้ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนะเพราะว่าเพื่อความสะอาดเนี่ยดูน้ำดิเหี้ยดำเลยไม่น่าเลยนะใครคิดคอนเทนต์อย่างนี้นะ อืม กูเป็นคนคิดนี่หว่า กูไม่น่าพูดไว้เลยเนี่ยแม่งเอ้ย <laughs> ไปฟังมันก็ไม่ได้คาบออกนะคือมันเป็นแบบ เราแค่เอาไปจุ่มอะทุกคนมันไม่น่าจะขนาดเราใช้แบบนี้ไปแล้วกันนะ
ตกมุกจกกระเปด
ที่เราคือทำการล้างใช่ไหมทุกคนเราจะทำการเทน้ำสะอาดลงไปนะ คือเราต้องทำให้มัน สะอาดอะเรากินเองอะ แต่ตะกี้ไม่น่าสะอาดนะใช้น้ำมันนั่นนะ นี่ เราจะกินเองอะเราต้องใช้น้ำนี้แล้วกูล้างมือลงไปในนั้นด้วย <laughs> ลืมอันนี้คือน้ำกรองนะทุกคนคือเราจะใช้น้ำกรองเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะ มันจะได้เอ่อ มีอะไรที่แบบไม่เป็นเชื้อโรคลงไปในท้องเราน่ะก็คือเดี๋ยวเราข้ามไปถึงตอนที่ต้องใส่น้ำแข็งเลยนะ ไป
A few moments later.
ฝั่งนี้ด้วย อ๋อ เออมันก็ น่าจะได้อยู่มั้งน้ำแข็งประมาณเนี้ย ทุกคนคิดยังไงอ่ะก็เดี๋ยวเราไปลองขั้นตอนต่อไปกันนะเพราะผมว่าช็อกโกแลตที่เราซื้อมามันจะแข็งไหมนะโอเคท่านผู้ชมก็คือสถานการณ์ตอนนี้น้ำแข็งเราไม่พอนะทีแรกว่าจะเอาแค่ในตู้เย็นนะแต่พอดีว่ามันไม่ได้จริงๆอะเนี่ย คือมันละลายไวมากแล้วพอดีว่าน้ำเราใส่ไปเยอะมากๆครับผมเพราะว่าเราต้องให้ท่วมโล่งไงและนี่คือกล่องที่ใหญ่ที่สุดในบ้านไงเราเลยต้องใช้ปริมาณเท่านี้นะคือเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวเรารอก่อนนะโอเคไหมไป ฮะ
ยายา
คือตอนนี้เราเกิดปัญหานะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากที่จะแบบเข้าใจมากไอ้ช็อกโกแลตที่เราซื้อมา คือผมเอาไปละลายน้ำนะทุกคนมันจะมันจะกลายเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม คือมันไม่แข็งเว้ยแล้วเราก็ทำการไปซื้อช็อกโกแลตมาซึ่งเราต้องเสียตังค์เพิ่มตั้งร้อยสิบบาทมันก็กลายเป็นช็อกโกแลตอันนี้แทน ชื่อว่าอะไรวะ coating ช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปเอาละลายน้ำกันนะแล้วเราก็จะเอามาเคลือบโล่สุด ห่วงของ YouTube ไปลุยกันเลยไอ้เหี้ยกี่รอบไปเนี่ยวันนี้พูดพูดลุยกันเลยเนี่ยไป
A few moments later.
หยิบกระทะมา ชึบ ตั้งเตาครับผมเปิดเตาแก๊สเตาแก๊ส ไฟเปิดเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปทำการใส่น้ำลงไปนะครับเพื่อเคี่ยวช็อกโกแลตเดี๋ยวดูวิธีนะ
เนี่ยใครบอกหมีสุวัสดิ์ทำอาหารไม่เป็นดู เราจะใส่น้ำลงไปในนี้นะทุกคน ปึ๊บ พอใส่ปึ๊บเรามาตั้งเตาให้น้ำมันเดือดใช่ไหม และกระทะเนี่ยคือเราจะใส่ไอเนี่ยหม้อเนี่ยเราจะใส่ช็อกโกแลตลงไปนะมันเป็นการทำให้ช็อกโกแลตอะถ้าเกิดมันโดนความร้อนมากอะอันนี้คือความรู้นะคือนานๆทีช่องหมีสุวัสดิ์จะมีความรู้นะคือถ้าเกิดช็อกโกแลตมันโดนความร้อนมากนะท่านผู้ชมมันจะกลายเป็นว่ามันจะไหม้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเอาน้ำเนี่ยที่มันมีจุดเดือดเนี่ย คือไม่รู้หรอกแต่มันเรารู้วิธีผมรู้วิธีอะ <laughs> ประมาณนั้นอะคือมันจะทำให้ช็อกโกแลตไม่ไหม้กลายเป็นแบบมันกลายเป็นการเคี่ยวช็อกโกแลตแทนนะคือเราไปถามกับร้านมานะเขาบอกว่าต้องเอาเป็นตัวนี้นะแต่ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกนะว่าเราจะเอามาเคลือบช็อกโกแลตนะเอ้ยเคลือบโล่นะโล่เงินนะคือมันจะดูแปลกอะเราก็เลยนี่อุ้ยก้อนโคตรใหญ่อะแต่ว่าแบบแข็งมากเลยนะท่านผู้ชมฟังนะ คือมันแข็งมากอะ เดี๋ยวเราจะให้แม่ครัวสุดเถื่อนของเราตัด <laughs> ช็อกโกแลตให้ครึ่งหนึ่งนะมาระวังด้วยแข็งมากเลยนะ ระวังตัวเองกดไปแข็งมากแข็งมาก อือบอกแล้วแข็งมากอืมอืมกล้ามแขนของเธอดูความแข็งของแขนอือนี่นี่มือแตกแล้วเนี่ย <laughs> กูยังใหญ่กว่าอีก ถูกแล้วได้ไหม เฮ้ย สุดยอด ไม่น่าเชื่อ นี่แล้วเราก็เอาอุ้ยเครียดเออติดแล้ว <laughs> นี่แล้วเราก็ช็อกโกแลตนี่คือกูยังไม่ได้ล้างมือเลยซื้อมาเนี่ย ใส่ใส่ไปในนี้นะทุกคนคือมันละลายไวมากนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่มันมันละลายแล้วอ่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูดิมันมันมันละลายไวมากเลย คือมันโดนน้ำร้อนนะแล้วมือผมก็เปื้อนอยู่นะไหนมาจับหน่อยนี่นะพอทำการเคี่ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการเอาไปเคลือบช็อกโกแลตนะแต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยนึงนะน้ำมันยังไม่เดือดมากไงตอนนี้ เนี่ยจริงๆก็ต้องจับอย่างนี้เนี่ยสองสองมือเพราะว่ามันมี ถ้าเกิดเราปล่อยปุ๊บน้ำมันมีโอกาสเราเคี่ยวไปแล้วลวกตีนนะคือลวกตีนช่องหมีสุวัสดิ์อะเราทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วไฟไม่แรงไง นี่ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลย
Two thousand years later.
นี่คือตอนนี้มันละลายนะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวนี้นี่ไงผมบอกแล้วเราต้องจับกระทะไว้นะตะกี้มัวแต่ดูกล้องไงเนี่ยเริ่มละลายนะคือตอนนี้ผมเอาไอเนี่ยตะหลิวเนี่ยทิ่มลงไปได้ทะลุแบบเนี่ยกลายเป็นชิ้นๆแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวจะให้มันละลายสุดๆไปเลยนะ นี่นี่นี่ละลายแล้วนี่ตอนนี้ไม่มีเป็นชิ้นเป็นก้อนแล้วนะ เริ่มละลายทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขั้นตอนการสุดขั้นตอนสุดท้ายเลยนะไปคือตอนนี้เราเอาช็อกโกแลตมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันจะเย็นก่อนนะเนี่ย เพราะถ้าเย็นแล้วจะซวยเอาเลยนะโล่มาพร้อม ทดลองตากล้องเราไม่มีตากล้องช่วยด้วยเราต้องการตากล้องอีกคนนึงหนีบได้อันหนีบไว้ก่อนนะจับไว้นะ
A few moments later.
มาลาดเดี๋ยวใจนี่แหละหนึ่งสองลาดตั้งแต่หัวมันใจนี่บอกวะ <laughs> เดี๋ยว อาเกียร์รีบเกียร์เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า แม่งการทดลองอะไรวะเนี่ย ชื่ออุ้ยโทษ
ถือว่า
อ่าได้แล้วได้แล้ว จุ่มเลย เอ้ย แล้วจะจะไอ้นี่ยังไงวะ เอออย่างนั้นแหละเฮ้ยอย่าเพิ่งดิจุ่มก่อนดิ
แข็งแล้ว
ไม่ไม่รอก่อนรอก่อนอีกนิดนึงทิ้งไว้ก่อน รอก่อนเพื่อความชัวร์
แข็งแล้ว
แข็งแล้วมือพี่แตงอะแข็งแล้ว
แข็งแล้วแข็งแล้วมือพี่แข็งแล้ว เอาแข็งออกเอาแข็งออก
ไหนอ่า
แข็งแล้วแข็งแล้วจริงๆ
เอโด โอ้ยเอาไว้
เดี๋ยวเลย
ยูทูบเบอร์คนแรกของโลกด้วยเอาดิ จุ่มอีกไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย เย็นนี่ วู้ โอ้ยเย็นนี่ เอาขึ้นนะ พอไหม
ขึ้นเลยแล้วภูมิใจเพิ่งไปจับหน้ามันอ่ะภูมิต้องมาให้มันโดนอากาศ
อุ้ยต้องรอมันเย็นก่อนหน่อยหนึ่งวะ
เออภูมิต้องรอให้มันโดนอากาศมันถึงจะแข็ง
อ่ะมานะ เย็นเช่ เฮ้ยมันเป็นรอยโล่งเลยจริงๆนะเว้ยถ้าเกิดสังเกตอะเห็นเงาวะเย็นนี่เหี้ยเห็นไหม เอ้ยเห็นไหมในกล้องเห็นไหมทุกคน เย็นโด ยูทูบเบอร์คนแรกของโลก <laughs> มิสเตอร์บียังไม่ทำเลย
กรอบนะครับ
ลองนะไม่หลอกนะกินได้จริงนะ ต้องกินจริงดิ <laughs> มันจะแตก แป๊บนึงแป๊บนึงนะ อือหือ อืม ก็ช็อกโกแลตอะใครถามรสชาติโล่เงินนะที่มันพิมพ์ทุกคลิปนะ จำไว้นี่แหละ สุดยอด โอ้ <laughs> โล่เงินด้วย ขอบคุณมากฝากกดไลค์และกดแชร์กดแชร์คลิปนี้ให้ยูทูบเบอร์ที่ทุกคนชอบดูนะให้เขาเอาไปลองทำนะคือทำคนแรกของโลกจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยคือมันไม่น่ามีใครบ้ามาทำอย่างนี้มั้งเออไม่น่ามี คือขอบคุณมาก เฮ้ยมันก็กรอบดีด้วย
กรอบสิเพราะมันโดนความร้อนมาปุ๊บแล้วมาเย็นเลยอ่ะ
อืมอร่อย <laughs> รูปเป็นชิ้นเลยอาจจะดังระดับโลกใครไปรู้ ฝากแชร์ด้วยมันกินได้จริงนะเว้ยดูดิเปื้อนเต็มเลยแม่งเอ้ย
กินเหมือนไม่เคยกินมาก่อน
นะไม่เคยมีใครทำนะเว้ย
อร่อยดี
อร่อยเอาออกไงเดี๋ยวทีนี้ <laughs> เฮ้ยโห โห
เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยให้เล่น
ไม่ลอกเป็นคราบเลยอ่ะ
ไหนไม่รู้เมื่อเช้าฟังข่าวอยู่
อืม
มันเสี่ยง
อืม
แต่ไม่ได้ซื้อเยอะใช่ไหมล่ะมันก็ไม่เท่า
เนี่ยอันเนี้ยที่เราต้องแลกไว้นะทุกคนเพราะมันจะไม่เปื้อนนะเวลาเราแกะออกเนี่ยเห็นไหมคืออันนี้ผมลอก
แล้วบอกว่า
ใส่จานนะฮะข้างหลังอะลองดูดิยกมาดู ก็คือผมลอกใส่จานไว้หมดแล้วช็อกโกแลตอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็ มันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรแล้วก็ไปใช้ต่อได้มั้ง <laughs> เนี่ยผมก็ลอกออกมาเนี่ยเห็นไหมไม่เปื้อนอะไรเลยเดี๋ยวเราค่อยผมจะเอาไปถูสักหน่อยนึงแล้วกันนะโอ้ยขอบคุณมากเสร็จแล้ว นี่นะทำเสร็จ ล้าง นี่คือโล่เงินที่สะอาดมากๆนะ เอาฟองน้ำมาถูเลยฟองน้ำล้างจานเนี่ยแหมอันนี้ทุ่มเทมากนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยนะครับผมแชร์ให้แบบคลิปนี้ดังไปเลยเอาดิคือให้เป็นไวรัลไปเลยให้ทุกคนทำตามเลยนะโลชุบช็อกโกแลตเนี่ยแหมมีใครทำสวยกว่านี้ไหมล่ะไม่น่ามีเพราะกูทำอยู่คนเดียวขอบคุณครับผมเจอกันคลิปหน้านะ รอติดตามชม เออ